นิทานเรื่องตลาดนัดวันเสาร์ของหมู่บ้าน ทุกวันเสาร์ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ตลาดนัดกลางหมู่บ้าน ตลาดนัดนี้ไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับซื้อขายสินค้า แต่ยังเป็นแหล่งพบปะพูดคุยของชาวบ้าน ที่ทุกคนรู้จักกันดี ป้าสายเป็นแม่ค้าขายขนมไทยที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เธอทำขนมทุกอย่างด้วยความใส่ใจ และมักจะนำขนมที่หอมหวานมาขายที่ตลาดนัดทุกสัปดาห์ หนุ่มน้อยชื่อเติ้ลเป็นเด็กที่ชื่นชอบขนมของป้าสายมาก เขามักจะมาซื้อขนมทุกเช้าเสาร์ และมักจะช่วยป้าสายขายขนมด้วยความตั้งใจ เช้าวันหนึ่งเติ้ลถามป้าสายว่า ป้าสาย ทำไมถึงชอบมาขายขนมที่ตลาดนัดทุกวันเสาร์ล่ะครับ ป้าสายยิ้มแล้วตอบว่า ข้าไม่เพียงแค่มาขายขนมแต่ข้ายังได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนบ้านได้ยินเสียงหัวเราะและเห็นความสุขของทุกคน มันทำให้ข้ารู้สึกมีความสุขเช่นกัน เติ้ลฟังแล้วรู้สึกเข้าใจถึงความสำคัญของการรวมตัวในชุมชน ไม่ใช่แค่การซื้อขายแต่เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความรักในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่เขามาช่วยป้าสายขายขนมเขาจะได้ยินเสียงหัวเราะและการสนทนาที่อบอุ่น มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เมื่อถึงเวลาตลาดนัดใกล้ปิดป้าสายมักจะบอกเติ้ลว่า วันนี้เจ้าช่วยข้าขายขนมได้ดีมากข้าภูมิใจในตัวเจ้า เติ้ลยิ้มและตอบว่า ข้าดีใจที่ได้ช่วยป้าสาย ข้ารู้สึกว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนทำให้ข้ามีความสุข ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การร่วมมือและการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นการพบปะและทำกิจกรรมร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งในหมู่บ้าน